ข้อยอยากตำผ้าซิ่นผืนใหม่เป็นลายหงสวาหน
ถ้าสิขึ้นรูปสัตว์ปีกบนลายผ้า ก็ต้องเฮ็ดอย่างระมัดระวัง อย่าให้ไผได้ล่วงรู้
มึงบ่ฮู้หรือว่าการสักการะบูชาสัตว์ปีกเป็นของต้องห้ามในเวียงคำนา
มันจะทำลายเวียงคำนาของเฮา ให้เพพินาศทิพหาย
อัญญาหลวงพุทธากูลมีพระราชโองการ ให้จับโตหัวคำเดี๋ยวนี้
จับกุมคอย โทษฐานอีหยัง
ฐานวางแผนหลอกปลงพระชน อัญญานางคำอ่อนมหาเทวีกับอัญญานางศรีสะอาด อัญเชิญพระโสทองคำ
มึงมีหยังสิว่าบ่ อีหูคำ
ถามมันเฮ็ดหยังเพคะอัญญาพ่อ ให้มันตายโหงตายหาไปเร็วๆซะ ลูกสั่งน้ำหน้ามันเหลือเกิน
กูสิให้โอกาสมึงเทื่อสุดท้าย หากมึงสิขอสมมา
ข้าหน่อยขอสาปแช่ง ให้พวกสูจงเพ่พินาศสิบหาย พบหน้าพบใด ขอสาปให้อัญญาพ่อเจ็บปวดใจย้อนข้าน้อย ให้อัญญานางมหาเทวี เกิดมาตำผ้าให้ข้าน้อยนุ่ง และตรอมใจตายโดยมือของข้าน้อย ขอให้อัญญาเอ่ยสีสะอาด เกิดมาสดใสเว้น ถึกขน้อย ญาติของหักไปทุกภพทุกชาติ ให้อัญญาอายสีโสทองเจ็บปวดทุกทรมานใจ ปองหักขน่อยแต่เพียงฝ่ายเดียว ขอให้ขน่อยเกิดมามีหุบจบหุบงามดังนางฟ้านางสวรรค์ ตามไปนุ่งไปคล้องพระสินไล่หง เป็นนางพญาหงส์ผู้สูงด้วยวาสนาบารมี มีอำนาจเหนือคน เหนือบาปเหนือบุญ เหนือเวรเหนือกรรม ตามไปเหยียบใจ คนที่ทำให้ขน้อย ถูกทรมาน
อีหูคำ จองหอง เพชฌฆาต เอาดาบมาฟันคอมันมาเดี๋ยวนี้
ผ้าสินไล่หงมันเป็นของกู
เป็นญ้อนเหตุนี้นี่เอง เพิ่นจึงได้เคียดซังพวกเรา
กรีดลงบน หัวใจว่าใครที่ทำให้เรารันจะจดจำไม่ว่า